Comarts สัมภาษณ์ด่วน
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ออดิชั่นละครเวทีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังในการเตรียมพร้อมต่างๆของ นิเทศศาสตร์เรานะครับผมมางั้นเราก็ไปกันเลย ตามมา นี่ครับผมนี่เป็นบรรยากาศของ การเตรียมพร้อมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะเอากล้องแพนไปเพื่อน
อ่ะจัดไปเพื่อน
เอาละครับ วันนี้ ต่อไปนะครับอันนี้เราแนะนำตัวหน่อยครับวันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับชื่อเสียงเรียงนามไงฮะ
ชื่อสุธรรมครับเป็นเด็กกวาดพื้นแถวนี้นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่เราทำอะไรเราทำอะไร
อ๋อทำซาวครับผมสุดหล่อ
สุดหล่อ
โอเค
โอเคครับผมครับผมครับ
ครับเราไปสัมภาษณ์คนแรกกันนะครับ โอ้โหจังหวะซิทคอมมากโอ้โหสวัสดีครับ วันนี้รู้สึกยังไงครับที่
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นคิวที่2แล้วก็อันนี้เป็นการ cast ครั้งที่2ในชีวิตค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นมาก
แล้วแบบ เตรียมพร้อมอะไรมาบ้างครับ
วันนี้ก็ทำอ่านบทมาค่ะทรีทเมนต์ก็เตรียมฝึกซ้อมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะหวังว่าจะผ่าน
ให้คะแนนความพร้อมตัวเองเท่าไหร่ครับ
สัก9ได้ไหมคะมั่นใจ
โอ้โหมั่นใจมากครับ
มั่นใจมาก
โอเคครับผมขอให้โชคดีครับขอให้ผ่านโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ไปต่อเพื่อน เราไปสุ่มสัมภาษณ์ดีกว่า ตอนนี้คือคิวที่มารอออดิชั่นนะครับ ไล่สัมภาษณ์เลยแล้วกัน รู้สึกไงครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วเตรียมพร้อมอะไรมาบ้างครับ
ก็อ่านบทมาแล้วก็ดูลักษณะนิสัยของตัวที่จะแข่งมา
แล้วคิดว่า วันนี้ให้คะแนนตัวเองความมั่นใจของตัวเองเท่าไหร่ครับ
เต็มเท่าไหร่คะ
ขอเต็ม10แล้วกันครับ
ให้8ค่ะ
ให้8แล้วอีก2หายไปไหนฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ๋อ
คนมา cast เยอะ
โอเคโอเคอ้าวต่อไปคนครับกล้องหันไปครับ โอเคครับวันนี้เตรียมพร้อมอะไรมาบ้างครับ
ก็เตรียมตัวก็แต่งตัวแล้วก็ทำใจมานิดนึงแล้วก็อ่าน อะไรนะ ลักษณะของตัวละครมา
แล้วมีความตื่นเต้นอะไรขนาดไหนครับให้คะแนน แบบจะล้มแล้วนะเดินเดินเดินไปแล้วก็
เดินเดินล้มเลยค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ